กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาจับเจ้าไดวูฟกันนะครับผม เป็นเป็นสัตว์ใน dungeon นะ ซึ่งผมได้เลือกมาแล้วนะก็คือคลิปนี้นะเพราะว่าตัวนี้มันน่าจะเวลเยอะสุดแล้วนะ ผมลองเอาไปคลิปในเครื่องคิดเลขแล้วครับผม ก็คือมันจะเพิ่มหลังจากจับสิทธิ์เนี่ย เราจะเพิ่มมา ทั้งหมดแปด แปดสิบเจ็ดนะแปดร้อยเจ็ดสิบลบ เอ่อบวกลบคูณหารหนึ่งลบหนึ่งไปครับผมก็คือ เอ่อไม่ใช่ เอ่อไม่ใช่ดิ อุ้ยผิดเอาไปเอาใหม่ ก็ผมขอรวมๆเลยแล้วกันนะผมก็เพราะว่าหากมันกินหนึ่งครั้งเนี่ย หากมันกินหากหากกินอะไร หากมันกินหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะมันทุกตัวผม ถ้าเกิดแม้แต่เราจะอุ้ยแม้แต่เราจะมียาคูณสิบนะ มันก็จะลดไปหนึ่ง เอ่อเลเวลครับผม สำหรับในเกมเอ่อในเวอร์ชันมือถือนะ ผมไม่รู้นะว่าในคอมเป็นด้วยหรือเปล่านะ โอเค ผมไม่รู้นะว่าในคอมเป็นด้วยหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจับให้มันกินครั้งหนึ่งเนี่ย taming จะลดนะผม เหลือแค่เอ่อเก้าสิบไม่ไม่ดิ คือเลเวลที่เราจะจะจับที่มันจะขึ้นหลังจับเสร็จนะผมจะนี่ไง เห็นไหม คือมันจะกลายเป็น เอ่อสมมุติว่าประมาณสิบใช่ไหมแล้วก็เพิ่มหลังจากที่เราจับเสร็จเนี่ยเป็นสิบใช่ไหม งั้นมันก็จะหลังจากที่เราจับได้เนี่ยก็จะกลายเป็น เอ่อเก้านะผมเออโอเค เอาแบบนี้แล้วกันนะผม เราจะได้เลเวลทั้งหมดแปดร้อยหกสิบเก้านะผม ซึ่งก็ยังเยอะเหมือนเดิมอะ่ะ มีตัวให้เนื้อน่องแล้ว มาเดชาวชาลีโคเทเรียม โอเค เดี๋ยวเมื่อกี้ดิโปโดคัสอยู่ไหนวะ มันเมื่อกี้ผมยังเห็นดิโปโดคัสอยู่เลยตอนนี้ผมมาหาของทำของนะผม เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อมันอะไรนะ อ๋อทาเปจารา นึกว่าแต่ทาเปจาราเวลสูงนะ เพราะตอนนี้ผมผมต้องการทาเปจาราแบบเวลสูงๆเลยอะผม เพราะว่าคือผมต้องใช้งานมันนะ ในการจับ Quetzal เพราะว่า quest ไอตัว Quetzal เนี่ย ผมเนี่ยยังไม่มีเลยนะ ผมยังไม่เหมือนกับไอ เอ่อ save ก่อนนะ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้ว ให้มันกินแค่คำเดียวน่าจะได้อะผม ตัวนี้ดูก่อนเป็นตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมียผม โอเค ยังนะผมต้องให้มันลดไปประมาณสามสิบครับผม แต่ผม แต่ผมเดานะว่ามันอาจจะกินแค่สองคำนะผม โอโอเค โอเค โอ้ damage ผมแรงเกินไป มันลดไปสิบเลย โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ใส่เลยละกันนะผมไม่ต้องรอมันหิว อะไรไง ต้องให้มันกินครั้งหนึ่งก่อนนะผม อ๋อ taming ลดเลย สีก็สวยอยู่นะ ข้างบนเป็นสีนี้ แล้วก็อันนี้ เออ เดี๋ยวผมจะทำข้างบนเป็นสีฟ้า แล้วก็ข้างล่างเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะ ไม่ก็สีเขียว ไม่ก็เขียวเข้มกับเขียวอ่อนนะ ข้างบนเป็นเขียวอ่อน เออ นี่ครับผมเห็นไหมโหลดมาเก้าเวล ไม่เป็นไร ได้แล้วครับผม ก็จะจับง่ายหน่อยนะ นี่โหยดูค่า status เริ่มต้นครับผม น้ำหนักนี่โหน้ำหนัก เดี๋ยวเดี๋ยว เออเออ มันจะมันสองสองนี้มันดีป่าวะนี่เออใส่หมวกนี้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำหมวกให้มาใหม่นะผมนี่ครับผม เดี๋ยวเรามีศพผมด้วย งับงับ เดี๋ยวผมจะเอ่อใส่เนื้อให้ตัวนี้ก่อน น้ำหนักเนี่ย ถือว่าค่อนข้างจะมาเยอะผมกว่าหมาป่าปกติเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจับหมาป่าปกติเนี่ยน่าจะอยู่แค่ร้อยกว่าเองมั้ง damage มาสามไม่ใช่ใด damage มาหนึ่งพันหกสิบหกเลยครับผม เลือดเยอะมากเลือดแปดพันนะผมผมจะเอาเลือดมันไปที่หมื่นหนึ่งครับผม โอเคตัวตะขาบนี้ up speed ไปก่อน เอ่อสร้อยคออ่ะสร้อยคออ้าวสร้อยคอผมผมหาย สร้อยคอผมเอาไว้ที่ตัวไหนวะ เดี๋ยวนะ โอเคกับตัวนี้ นี่ครับผม ใส่แล้วดูวิ่งเร็วขึ้นอยู่นะ เราจะลองไปโจมไปตีไดโนเสาร์แถวนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันเลือดลงเยอะผมหากมันลงจากที่สูงนะ นี่ฉลามก็เลยอุ้ยแต่ว่าว่ายน้ำเร็วว่ะ โหว่ายน้ำเร็วกับหัวง่ายด้วย อุ้ย กัดแรงมาก กัดทีละสามร้อยผมหมาป่าเนี่ยถือว่าแรงนะ ถือว่าเป็นตัวอะไรที่แบบฆ่าจับแล้วคุ้มนะ เพราะว่ามันสามารถฟาร์มหนังได้อะผม เดี๋ยวผมจะจับ เดี๋ยวผมจะไปจับตัวผู้นอกรอบนะผม เพราะว่าผมจะเอามาผสมพันธุ์นะ แล้วผมก็จะทำคลิปให้ดูด้วย แต่ว่าคือผมอยากได้ตัวเมียนะ เพราะว่าตัวเมียไม่ใช่ไม่ไม่ผมเอาตัวผู้ดีกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัวผู้มันจะเน้นเรื่อง damage นะผมความรุนแรงเนี่ยให้อันดับหนึ่งเลยครับผม เออกัดไป อีกัวโนดอน โอเค มันไม่มีดิปโปโลคัสเลยอะให้ผมทดสอบ damage อุ้ยนี่เลือดหนึ่งพัน นี่กัดทีละเกือบสามสามร้อยห้าสิบสองครับผม โหเลือดพันหนึ่งอีกแล้วทำไมมันเลือดพันหนึ่งสองตัวติดซ้ำ ซ้ำตัวซ้ำกันเลยวะ นี่อุ้ยสีสวยว่ะ <gasps> โอ้ เดี๋ยว เมื่อกี้โห กี้ทุกคนเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวคุยสองคุยสองคุยสองโอ้ย โอเค โชคดีจังวะ ผมเจอเวลสามร้อยครับผม ดีครับผม เดี๋ยวผมมาจับคลิปหน้านะ สำหรับเจ้าเล็บยาวของเรา ตัวนี้มันมีความแค้น เออเอ้ย อ๋อ ตัวนี้เนี่ยมันมันแบบแค้นไกลอะผม ก็คือมันจะตามเรามาไกลมาก แต่ว่าผมตกใจที่ มันเร็วมากครับผม ไปเป็นขึ้นทีละสี่สิบสี่นะผม โอเค ตอนนี้มันน่าจะหายกดแล้วแล้ว ขอดูค่าสลบก่อน ค่าสลบตัวนี้หมื่นเจ็ดเอ้ย ได้เดี๋ยวได้อยู่ ได้อยู่ครับผม ได้อยู่ ค่าสลบหมื่นเจ็ดตัวนี้ ผมไม่ได้ดูอะว่าค่าสลบเท่าไหร่นะ แต่ว่าหลังจับได้นี่สามหมื่นนะผม แต่ที่รู้ๆก็คือก่อนก่อนจับเนี่ยผมยิงไปประมาณสี่ห้าดอกก็สลบแล้วนะ แสดงว่าปืนนี้มันแรงจริงนะ โอ้ย นี่เดี๋ยวผมจะกัดไป เอ่อ นี่ครับผมโหหนังมาห้าร้อยเลย ถือว่าดีกว่าไอ้ตัวหมีเยอะเลยครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเสียเลือดเสียเลือดแถมยังตกอีกโอ้ย หมามันตามเรามา โอเคหมาตามเรามา หมาตัวนี้มันว่ายน้ำเร็วกว่าปลาปลาปกติอีก เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวไหนเนี่ยเวลห้าร้อยขึ้นนะ อันนี้ผมน่าจะเดานะ ผมเดานะว่าถ้าเกิดว่าตัวไหนเวลห้าร้อยขึ้นเนี่ยมีมันจะมีมันจะมีโอกาสเป็นไปได้ที่แบบ speed ในน้ำมันจะเร็วขึ้นนะ อันนี้ผมเดานะ เพราะว่าตัวห้าร้อยเนี่ยส่วนใหญ่อะ เราจะจับได้แค่ในท่วมถ้ำเยติไม่ก็ ส่วนใหญ่อะผมเอาไหมส่วนใหญ่เนี่ยในหมวดบูตอนเนี่ยเนี่ยหมวดเอ่อไดโนเสาร์เวล เลเวลที่เราจับได้เนี่ยห้าร้อยขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราจับตัว dungeon เนี่ยตัว dungeon เนี่ยมัน level max เกือบทุกตัวผมเกือบ max ดิเออเพราะว่าบางอันก็ไม่เป็นนะผมเช่นตัว dungeon สไปโนอะผมของเอ่อ สามสัปดาห์ที่แล้วนะ สามสัปดาห์ที่แล้วมันยัง <coughs> สามสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสไปโนมันเป็น Juggernaut นะกับตัว เอ่อตัว เอ่อดีเมโทดอนนะผม ใช่ดีเมโทดอนนะผมดีเมโทดอน กับเออไม่ใช่ดิเออดีเมโทดอน กับสไปโนว่าผมเป็นถ้ำ Juggernaut นะเป็นห้อง Juggernaut แล้วมันมีเลเวลสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบครับผมก็ สี่ร้อยยี่สิบนั่นเป็นเลเวลในหมวดบูตอนนะผมส่วน ในโหมดนี้เนี่ย <coughs> ก็คือในโหมด hard ที่ผมเล่นนะก็คือมันจะตันที่เลเวลเจ็ดร้อย สองร้อยเจ็ดสิบครับผม แต่ว่าผมจำได้นะว่ามันจะมีอยู่ดันหนึ่งอะที่แบบว่า โอ้ตกใจหมดเลยที่แบบว่ามันจะมีแบบ เลเวลสามร้อยนะผม กัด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 ไป โอ้ย กัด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 ที่สองที่ตายอะบอกเลยผมว่าตัวเนี้ยหากใครอยากฟาร์มหนังนะขอแนะนำนะว่าคนไปตีหมูกับมอชช็อปอะ ตีทีนี้ได้เยอะมากแล้วกระโดดแบบไกลด้วยนะ นี่จะเป็นนี่เป็นตัวที่แบบผมเจอเวลเยอะสุดแล้วนะ ปลาแองเกิลน่ะแต่ว่าเออปลาเออผมลืมบอกไปปลาแองเกิลน่ะบอกเลยผมว่าเลเวลโคตรเยอะเลยอะผม โอ้ผมวิ่งมานานแล้วนะเนี่ย stamina ขึ้นเร็วด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหดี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  ได้ถุงเลือดมาด้วย ดูดิ stamina แป๊บเดียว up เสร็จครับผม แต่ผมไม่ได้นี้เลยอะโอ้โหยังเหลือสองเหมือนเดิม เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำการจับไอ้เจ้าตัวนั้นกันนะ สำหรับเจ้าตัวเอ่อ <laughs> จำชื่อไม่ได้เอ่อเทริซิโนซอรัสเออเล็บยาว เวลตันแถมยังสีสวยอีกด้วยผมชอบสีนั้นแหละสีน้ำเงินท้องขาวผม เกือบเกือบโจมตีไปแล้วนะรู้สึกแต่ว่ารู้สึกว่า เลือดที่มันได้เนี่ยมันจะน้อยกว่าตัวตัวที่ผมจับนะผม แต่ไม่เป็นไรฟาร์มไฟเบอร์ได้อยู่นะอย่างน้อยก็ฟาร์มไฟเบอร์ได้อะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครได้เล่นในโหมดเอ่อในโหมดออนไลน์ พี วี พี เนี่ย ตัวนี้น่าจะ มีแบบตัวเป็นน่าจะเป็นตัวที่แบบเป็นกำลังรบรบหลักก็ได้ครับผม เพราะว่าไอ้ตัวเทริซิโนซอรัสเนี่ยมันโจมตีเจาะเกราะครับผมขอแบบนี้แล้วกันนะ มันตีทะลุเกราะ แม้แต่เราจะใส่เกราะหนาเท่าไหร่อ่ะมันก็สามารถทำพังได้นะ แถมแม้แต่เราจะอยู่บนตัวมันเนี่ย มันก็ยังสามารถจิกเราได้อะผม ทำให้เราสลบนะเราต้องยิ่งเลเวลเยอะๆอ่ะบอกเลย โห ทีเดียวสลบครับผม แถมใกล้ตายด้วยนะหาใคร อุ้ยไข่เหรอ ไข่ตัวหน้าต่อตา เก็บไปด้วยละกัน เก็บไปกิน แต่ว่าสำหรับคลิปหน้าเนี่ย ผมยังจะไม่ไปจับไอ้ตัวหมาป่านะผม เนื่องจากว่าหมาเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเอ่อแม้แต่แอมเบอร์เออผมลืมออกไปหมาป่าเนี่ย แม้แต่มันจะเวลเท่าไหร่เนี่ย ไม่ใช่ดิ ถ้าเกิดว่าเวลมันเกินสี่ร้อยผมน่าจะสี่ร้อยนะ เอมเบอร์มันจะตันนะผม มันจะตันที่สามสิบสองเอมเบอร์ครับผมในการชุบชีวิตนะ วิเดี๋ยวเจอ Explorer Note Explorer Note นี่น่าจะเป็น Explorer Note ที่ผมเปิดไปแล้วใช่ เฮเลนาอะไรนี่แหละ เฮเลนาโน้ตห้านะผมอันที่ห้า นี่ครับผมเดี๋ยวจะกลับมาที่บ้านผมกันนั่นไง มีแสงสว่างด้วย แสงสว่างของป่าแองเกิล แองเกิลอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูลูกทีเล็กหน่อยดิ โอ้โหมันโตเร็วมาก ว้า <laughs> เนี่ยตอนนี้มันได้กลายเป็น adolescent นะผม adolescent แล้วตัวเนี้ย โอเคครับผม ตัวนี้ต้องใช้ โอ้โหแองกี้ แองกิโลกิบเบิล อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเร็วจังวะ เคลียร์หลังจาก เออทุกคนเดี๋ยวสงสัยผมว่าตัวพ่อมันหายไปไหนนะ ผมข้ามไปแล้ว เนื่องจากว่าเดี๋ยวเทมตรงนี้มันมันเต็มครับผม stop stop เดี๋ยวเป่าอันนี้ไปด้วย แต่ว่าตัวเนี้ย ต้อง passive ครับผม สีเหมือนกันเลยนะ ผมไม่มีทางย้อมสีนะบอกเลย เพราะว่าถ้าการย้อมสีเนี่ย มันจะทำให้แบบสีมันเข้มขึ้นนะ โอเคครับผม งั้นเอาเป็นว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผม และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจทำให้ทำให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย